ไม่ว่าคุณจะอยู่แพลตฟอร์มไหน จะเป็น Facebook จะเป็น YouTube จะเป็น TikTok คุณจะขายดี ก็ต่อเมื่อคุณสร้าง branding ชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้า หรือเป็นแบรนด์ตัวตน หรือ personal brand ของคุณ เอาให้ชัดเจนค่ะ ให้คนแบบได้ยินชื่อคุณน่ะ แล้วจดจำได้เห็นภาพคุณลอยขึ้นมาในหัว ว่าเป็นภาพอะไร นั่นแหละสำเร็จ นั่นแหละขายอะไรก็ขายได้ โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำการตลาดอะไรมากเลย เพราะมันแข็งแกร่ง แบรนด์มันแข็งแกร่ง การที่คุณจะสร้าง branding ให้แข็งแกร่งนะคะ มันต้องสร้างไปเพื่อที่จะต่อยอดขายสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ไม่ใช่สร้างไปแค่เอายอดวิว สร้างไปแค่บอกโอ้ยคนดูคลิปเยอะฟิน แต่กระเป๋าแห้งไม่โอเค มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะได้ยอดวิวเยอะๆ หรือคนติดตามเยอะๆ ตอนนี้นะครูบอกให้นะคะ เลิกสนใจคนติดตาม ว่ามากแค่ไหน สิ่งที่คุณต้องแคร์คือ ยอดขายเว้ย ดังนั้นเราทำออนไลน์ คือเราทำธุรกิจ เรากำลังทำธุรกิจ ธุรกิจหมายความว่า เราต้องขายได้ จุดเจ็บ ที่เจ็บที่สุดของลูกค้า เมื่อไหร่คุณหาเจอ ตังเท่าไหร่เขาก็อยากจะโอน อยากจะจ่ายให้คุณ กฎข้อที่หนึ่งไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์ออฟไลน์ และไม่ว่าคุณจะขายอะไร ขายของที่ดีที่สุดเท่าที่คุณมีอยู่ หาสิ่งที่ดีที่สุดมาก่อน พอคุณติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องคือสินค้าดีมีคุณภาพ คราวนี้การตลาดง่ายละ เพราะว่าลูกค้าซื้อครั้งแรก เขาจะสามารถกลับมาซื้อซ้ำเพราะเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่า ใครบ้างที่คิดแบบนี้ ขายของถูก ขายง่ายกว่าของแพงของราคาสูง ก็เลยเลือกขายของถูก เอามาโชว์ร้อยบ้านพันบ้าน ส่งร้อยบ้านส่งพันบ้าน ถ้าคุณคิดว่าขายของถูกกำไรนิดเดียว ขายง่ายกว่าของแพง คุณก็ไม่ผิด แต่คุณจะอยู่ในจุดนั้นน่ะ อีกยาวไกลเลย แล้วคุณจะเจอสงครามราคา ตัดตัดตัดกันจนขาดทุน คุณขายได้ร้อยบ้านร้อยกล่อง ได้กำไรแค่ ห้าพัน กับคุณขายได้กำไรหนึ่งกล่อง ห้าร้อย ขายสักยี่สิบบ้าน ยี่สิบกล่อง หมื่นหนึ่งแล้วนะ ดังนั้นข้อนี้ที่ครูจะบอกคือโฟกัสไปที่กลุ่มคนรวยเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร แล้วกลุ่มคนพวกนี้ปัญหาน้อยด้วย ซื้อง่ายจ่ายคล่องโอนไวจำไว้นะ ถ้าคุณโฟกัสว่าฉันจะขายให้คนรวย เดี๋ยวคุณก็จะเก่งคอนเทนต์เพื่อจะขายคนกลุ่มนั้น เดี๋ยวคุณก็จะอยากสร้างแบรนด์ตัวเองให้ดูแพงพรีเมียม เพื่อที่จะขายให้คนกลุ่มนี้ได้ เดี๋ยวคุณก็พัฒนาทักษะการพูด การเจรจาของคุณให้ขายคนกลุ่มนี้ได้ เพราะว่าคนไทยอ่ะไม่ค่อยถูกสอนเรื่องของการสร้างแบรนด์ แล้วก็ไม่ถูกสอนเรื่องการค้าขาย คุณก็จะไปครูพักลักจำเขาขายกันตามตลาดนัดขายยังไง หรือเขาขายอะไรยังไง เราไม่ถูกสอนเรื่องการขาย ให้กลุ่มคนมีตังมาก่อนเลย เราจึงไม่เข้าใจเลย